คืออยากให้ลูกหาประสบการณ์นอกบ้านเพราะว่าขันอยู่แต่ในบ้านก็ได้ยินแต่เสียงดนตรีแบบเดียวก็เห็นแต่หน้าคนเก่าๆครับมันก็เลยเศร้าตื่นเต้นวันนี้ก็เลยอยากให้ลูกหาประสบการณ์นอกบ้านนะครับก็บ่ไปไกลดอกก็ไปแต่บ้านพี่บ้านน้องเจ้าของในบ้านลูกเต้าเจ้าของนี่แหละครับฉะนั้นถ้าหากว่าลูกผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ก่อนก็แล้วกันครับว่าพี่ๆเพิ่นประสบการณ์มาหลายปีนะความสามารถมากมายแต่ต้าวหยองของก็เริ่มต้นนะครับของก็อยู่อนุบาลอยู่ครับฉะนั้นก็เสียงก็ยังบ่ทันได้อยู่หาขี้ก็ยังบ่ทันได้พอแต่ด้วยความยังอยากยืนอยู่ในวงการนี้อยู่ก็จึงอยากเรียนก็ได้ส่งไปเรียนแล้วแต่ว่ากับของก็เรียนก่อไก่ก่อกาพี่น้องยังบ่ทันได้ยังบ่ได้ขึ้นมัธยมมัธยมอนุบาลอยู่
ค่ะ คอยหัดคอยเฮี้ยนเอา
ครับ
เห็นบอนี่ไอ้บอยนี่ เนาะ
เนี่ย
ตะกี้ข่อยกับเสียงไหลคือกันล่ะ
เออเสียงไหล
ทั้งไหลทั้งผิดขี้แต่ว่าส่วนมากข่อยสิปีนขี้แม่เสียงข่อยแม่
มันลึงอยู่ติ
<laughs> แต่ว่าต้าวหยองเล่าหลายขี้นี่ข่อยก็ถือว่าเรามีความสามารถพิเศษ
เป็นเด็กมหัศจรรย์ต่อลูกข่อยลูกข่อยเป็นเด็กมหัศจรรย์โอ้ยเห็นบ่มูแม่เพิ่นต้าวหยองวิวัฒนาการดีมากเยี่ยมจังเลยเสียงเพราะร้องดีขึ้นเพิ่นย่องลูกข่อยนั่นนะ
แม่นบ่ เป็นจังไหนแน่ครับ
ลูกข่อยไปนี่ลูกมาถามแม่ว่าแม่แม่เสียงผมเป็นยังไงแม่เมื่อแต่กูตอบแทนคือตอบอีหลิน
ดี
ถ้าตอบอีหลินเออมวนลูกมวนเสียงมวนเออถึงทำนองแล้วทำนองอีดีดิแต่แต่กูบีบข้อมาหน่อยห้องกันยังมวนกันน่ะสิบเทีย
อ่ะวันนี้กันที่พี่น้องได้ได้ฟังเสียงของต้าวหยองโดยที่พอบ่ได้ต้องลองน้ำบ่ต้องลองน้ำพอ
โอ้ยไทยบ้านที่แตกตื่นวะเนาะบัดนี้ มาเด้อขวัญเอ้ย
เอาแต่ว่าแต่ว่าก็ต้องให้เจ้าภาพเจ้าของเสียงเพลงนี่ค่อยประคองน้องไปน้ำ
เออเออเออ
พี่น้อง
นกพิราบนกพิ
พี่น้องแฟนครับใจเกินร้อยว่าอยากเห็นต้าวหยองห้องห่มสแบงแท่งใจ
นั่นล่ะนกพิราบเอ้ยตื่นปิ่นบอกแล้วกันนะลูก
เอาฉะนั้นแม่นก็ดีไปใส่ชุดเพชรเนาะเอาไปแต่งหน้าลูกอ่ะฉะนั้นก็ให้ฝากไปกับน้องบอยก็แล้วกันลูกเอา
สู้เรียนให้มันถือขี้ลูกกูเด้อ
<laughs>
คิดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ไว้นะลูก
ซี
จ้า
จะมาเฮ็ดรีวิวเนี่ยน้องสิอยากอาย